อีแจมยองประธานาธิบดีเกาหลีใต้ได้ออกคำสั่งฉุกเฉินให้ดำเนินการมาตรการเพื่อที่จะลบโฆษณาออนไลน์นะครับที่มีการหลอกลวงพลเมืองชาวเกาหลีใต้นั้นไปทำงานที่ผิดกฎหมายและฉ้อโกงในประเทศต่างๆทั่วภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับโดยคำสั่งดังกล่าวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการขยายผลจากความพยายามก่อนหน้าซึ่งมุ่งเน้นไปที่ประเทศกัมพูชาโดยเฉพาะครับเนื่องจากว่ามีกรณีการหลอกลวงออนไลน์ที่พุ่งเป้าไปที่ชาวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องประธานาธิบดีเกาหลีใต้ก็ได้สั่งการให้หน่วยงานตรวจสอบด้านการกระจายเสียงและสื่อนะครับรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเร่งดำเนินการลบประกาศออนไลน์ที่ได้โฆษณาตำแหน่งงานที่ให้ผลตอบแทนสูงเกินจริงในประเทศกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยคำสั่งนี้นะครับมีขึ้นท่ามกลางจำนวนคดีที่ชาวเกาหลีใต้นั้นถูกควบคุมตัวและถูกทรมานในศูนย์ปฏิบัติการแก๊งคอลเซ็นเตอร์และมิจฉาชีพทางออนไลน์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วครับและก็เป็นผลมาจากความกังวลที่ว่าการเฝ้าระวังที่เข้มงวดมากขึ้นในประเทศกัมพูชาอาจจะกระตุ้นให้เครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ย้ายฐานการสรรหาพลเมืองเกาหลีใต้ไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทนด้วยนะครับซึ่งในขณะนี้นะครับทางการก็ได้มีแผนที่จะทบทวนเว็บไซต์ที่มีการโพสต์โฆษณาเหล่านี้อย่างครอบคลุมและก็จะแบ่งปันข้อมูลนี้ให้กับผู้ดำเนินการพอร์ทัลหลักต่างๆด้วยโดยสำนักงานประธานาธิบดีให้คำมั่นนะครับที่จะสร้างมาตรการตอบสนองที่จะครอบคลุมในระดับรัฐบาลทั้งประเทศโดยจะครอบคลุมทุกขั้นตอนครับตั้งแต่การป้องกันการช่วยเหลือเหยื่อไปจนถึงการระบุตัวตนและการดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อประกันความปลอดภัยของพลเมืองเกาหลีใต้และก็ยับยั้งการตกเป็นเหยื่อของการแสวงหาผลประโยชน์จากแก๊งมิจฉาชีพออนไลน์ต่อไปครับ